เนื้อหมัก หมูหมักปลาดอลลี่ หมูเด้ง หมึกเบบี้ ตับหมู รวมทั้งปูอัดของ option เสริมต่างๆ หมูสไลด์ เนื้อสไลด์ เป็นเนื้อนำเข้าออสเตรเลีย เบคอน สามชั้น สไบนาง ปลาหมึกหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ กุ้งแม่น้ำ รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์เราเหมือนกัน รับประกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อั้นครับ สั่งได้ตลอดเลย ขออย่างเดียว เสิร์ฟแล้วลูกค้าทานให้หมด แค่นั้นเอง ลูกค้าอยากได้กี่ที่ลูกค้าสั่งได้เลย ที่นวเด็กลูกค้าสั่งได้ทุกอย่างไม่อั้น เรายินดีที่จะจะเสิร์ฟให้ลูกค้าในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคานี้คือเน็ตแล้วนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม รวมเครื่องดื่มเรียบร้อย ถ้าลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวนะครับ ครบจบในที่เดียว ปิ้งย่าง หรืออยากทานแบบย่างชีส เตาเกาหลี เป็นหม้อชาบูเราก็มี เวลาใครมาลองแล้วต้องมาอีกต้องย้ำเลย ที่มาของคำว่ากินจุไม่อั้น อิ่มกลับเกินคุ้ม เราการันตี และที่สำคัญที่ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย